โอ๊ย นี่ชอยฉันบอกตามตรงนะตั้งแต่ฉันท้องมาเนี่ยพักนี้ฉันเวียนหัวบ่อยคลื่นไส้อุ้ยเหม็นอะไรก็เหม็นไปหมดแต่ฉันอยากกินมะขามนี่ชอยพอมีบ้างไหมอะที่บ้านแล้วเนี่ย
มะขามแล้วเจ้าคะ นี่ คุณหญิงเนี่ยให้ช้อยเนี่ยไปหามะขามช้อยน่ะไปหาในเรือนครัวแม้สักฝักเดียวก็ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
โอ๊ยจะไม่มีได้ยังไงนี่ฉันเพิ่งจะให้คนรับใช้อะไปซื้อมาไว้ที่เป็นกิโลกิโลมันจะหายไปไหนหมด
ดิฉันก็ไม่รู้เจ้าค่ะ
ตายแล้วแล้วอย่างเงี้ยฉันจะทำยังไงล่ะเนี่ยแล้วใครในบ้านอะพอจะรู้บ้างไหมว่ามันหายไปไหนกันหมดเนี่ย
คุณหญิงเจ้าค่ะก็ลองเรียกนางเนิ่นมาลองมาถามดูสิเจ้าค่ะ
ใช่ยังมีนางเนิ่นอีกคนหนึ่งที่ชอบทำครัวจะลองถามมันดูก็ดีเหมือนกันว่ามันเอามะขามไปทำอะไร
เจ้าค่ะเดี๋ยวฉันไปเรียกคะเนี่ยเจ้าค่ะ
ดีมากจ้ะ
นางเนิ่น นางเนิ่น
จ้า จ้าพี่ช้อย
ทำอะไรอยู่
เนิ่นไหว้คุณหญิงเจ้าค่ะ
ไหว้พระเถอะจ้ะ นี่เนินฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคือบอกตามตรงเลยนะเธอก็เอ้ย
เจ้าค่ะ
เป็นอะไรอะ
เป็นอะไรเหรอเนิน
เนิ่นขอโทษเจ้าค่ะ
อาบน้ำหรือเปล่าแกอะ เนื้อมันเหม็นน่ะ
เนิ่นไม่ค่
ปากดีนะ
อยจะดีนะเจ้าค่ะ
อ๋อคงจะไม่สบายไม่เป็นไรฉันเองอะนะตอนนี้เธอก็รู้ว่าฉันท้องอยากกินแต่ของเปรี้ยววันนี้อยากกินมะขามเปียกอยากจะรู้อะเนี่ย เขาบอกกันว่ามะขามในครัวอะไรอะไรก็หมดแล้วแต่ฉันอยากจะรู้ฉันซื้อมาเป็นกิโลกิโลอ่ะมันหายไปไหนหมดนางช้อยมันบอกว่าไม่มีเหลือเลยนะ
แกเห็นบ้างไหมมะขามเปียกอะ
คือเนิ่นกินหมดแล้วเจ้าค่ะ
อ้าว
อะไรนะ กินหมดเลย
โอ้โห นั่นกินมะขามหมด หายเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อน
โอ้แปลกเว้ย
นางน่าน
มีอะไรเลยจ้ะพี่
มะขามเป็นกิโลกิโลเนี่ยแกกินหมดเลยเหรอ
ฉันรู้สึกอยากกินนะจ๊ะพอดีรู้สึกว่ามันเปรี้ยวปากเปรี้ยวคอ
ไม่อย่างนั้นวะ
อ๋อ
สงสัยจะไม่สบายนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าฉันก็ไม่ว่ากันกินหมดแล้วก็หมดไปเดี๋ยวฉันซื้อใหม่ได้
เจ้าค่ะ
เอาอย่างนี้ละกันตอนนี้บอกตามตรงหิวน้ำอยากได้น้ำสักแก้วหนึ่งได้มะ
อ๋อ คุณหญิงอยากทานน้ำเดี๋ยวเนิ่นไปเอาให้นะเจ้าค่ะรอสักครู่นะเจ้าค่ะ
ก็รีบไปสิ
ฉันแปลกใจอีนางเนิ่นมันมีพิรุธอยากจะรู้จริงๆ เฮ้ยนางท้องเหรอคนท้องมันจบ
ตายจริง คุณหญิงเจ้าขา นี่นางน่านมันท้องเหรอเจ้าคะ
เดี๋ยวก่อน อ๋อ นี่คือเหตุผลใช่ไหม ว่าทำไมมะขามมาถึงหมด
ท้องได้ไงอะ
แต่เรื่องมะขามสำหรับฉันมันไม่ได้สำคัญหรอก มันสำคัญตรงที่ว่า น่านท้องกับใคร ผู้ชายคนไหนที่น่านท้องด้วย
คือ
บอกเขาไปสิมึงท้องกับใครเนี่ยอยู่ด้วยกันยังงงเลยเนี่ย
หมอเอออ้าอยู่ได้
อะไร
ฉันบอกคุณหญิงไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ
บอกไม่ได้
ไม่บอกเขาว่า
ยิ่งทำให้ฉันสงสัยหนักเชียว ทั้งบ้านหลังนี้มีผู้ชายอยู่สองคน
แม่บ้านแล้วเจ้าค่ะ อย่าถามเนิ่นเลยนะเจ้าค่ะ
มีผัวฉันกับไอ้แหยม แล้วจะท้องไม่ท้องกับคนในบ้านเธอจะไปท้องกับใครที่ไหน
พี่นาง
ดีในเมื่อถามอย่างเงี้ยไม่ตอบเรียกออกมาให้หมดผู้ชายในบ้านว่ามีใครบ้างอะ แหยม
ครับ
ไอ้แหยม
ครับผมขอรับคุณผู้หญิงครับมีอะไรให้ผมรับใช้เหรอครับ
ดี
วันๆไม่เคยเห็นหน้าเลยนะมึงเนี่ย
แน่แน่แน่แหมนายว่าขี้ข้าพลอย เดี๋ยวมาตีหน้าผาก
เดี๋ยวยังไม่หมด คุณพระขา ขอเชิญหน้าบ้านหน่อยค่ะ
จะร้องไห้ทำไม
มีอะไรเลยคุณหญิง เสียงเอะอะโวยวายลั่นบ้านไปหมดเลยมีเรื่องอะไร
มา มันต้องมีเรื่องแน่นอนค่ะ
มีเรื่องอะไรกัน มีเรื่องอะไร
บ้านของเราหลังเนี้ยทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าอีฉันเองอะตอนนี้กำลังท้อง แต่ที่สำคัญกว่านั้นมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ท้องคาบ้านก็คืออีนางน่านนี่ไง
อ้าว
ชัยโย
อะไร
ชัยโย คนแก่ก็ทำเด็กท้องนะ
เดี๋ยว
อะไร
จ๋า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 
คุณพี่ว่าทำใครท้องนะคะ
คือว่าคุณพระบอกว่าชัยโยคุณหญิงเนี่ยท้องแก่แล้ว
ใครๆก็ทราบค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะมี
ค่ะ
ใช่ใช่
พิรุธมีพิรุธ
ดีนะคะ
ก็ไม่เห็นแปลกอะไรนี่
อ๋อ
คุณหญิง
ค่ะ
จะไม่แปลกได้ไงคะคุณหลวง
เนิ่น ทำไม
คุณหญิงท้องน่ะ ก็รู้ว่าคุณหลวงน่ะ
เป็นพ่อ
เป็นผัว แต่อีเนิ่นมันท้อง โดยที่หาผัวไม่ได้นะสิคะ นี่แหละ
ถอย
เหตุนี้แหละ ช้อยถึงไม่อยากให้ท้องไงเจ้าค่ะ
ถอย จะพูดอะไรเนี่ยเบาๆบ้าง
ก็มันเรื่องจริงนี่เจ้าค่ะ
บอกว่าเบา
ทำไมต้องเบาล่ะคะคุณพี่
ๆคือว่าแสบแก้วหูจ้ะ
อ๋อเหรอคะ
คือพักนี้หูไม่ค่อยดีก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยก็ เนิ่นเขาเป็นคนใช้ในบ้านท้องสิดี
ท้องดี
เวลาคลอดออกมาลูกเราก็จะได้มีเพื่อนวิ่งเล่นกันจะได้สนุกสนานจะได้ไม่เงียบเหงา
คุณพี่คิดอย่างนั้นเหรอคะ
จ้าจ้า
อ๋อท้องดีแต่ว่าไม่มีพ่อเนี่ยนะ
ก็ไม่เป็นไรก็เราเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแค่ลูกคนใช้คนเดียวทำไมเราจะเลี้ยงจะดูแลไม่ได้
แต่สำหรับดิฉันไม่ได้ค่ะ ดิฉันต้องรู้ให้ได้ ว่าใคร
ใจดีผิดปกติ
เป็นพ่อของเด็กในท้องนางเนินนี่
ใช่คุณหญิงพูดถูกเจ้าค่ะไม่งั้นก็ต้องอับอายขายขี้หน้าเขา
รู้ไหมแหยม
คือ
กูถามว่ารู้ไหม
ผมรู้ครับ
ใคร
ไอ้แย้ม
ผมครับ
มึงรู้ด้วยเหรอ
รู้สิครับ ไม่รู้ได้ยังไงล่ะครับ
พี่แยม
ไม่
คุณพี่เป็นอะไรเหรอคะ
เดี๋ยวจะไม่มีอะไรคือ
เดือดเนื้อร้อนใจ
ไม่ใช่เรื่องนี้เลยคือคุณพระนะมีเรื่องร้อนใจบางเรื่องเดี๋ยวขอคุยกับเจ้าแหยมมันหน่อย
อ๋อได้ค่ะดิฉัน
สั่งงานเอาไว้ยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นไอ้แหยม
ครับ เป็นอะไรครับ อะไรครับ
นี่แหยม นาฬิกาเรือนนี้นี่โรเล็ก
โรเล็กแล้วครับ
ฝังเพชร
จริงไหมนะ
ราคาแสนฟา
อุ้ย แสน
รับรองว่าเองไม่มีปัญญาซื้อ
เอ๊ะเดินหรือเปล่าเนี่ย โอ้เดิน
เอ้ยจะไม่เดินได้ยังไงล่ะ
โอ้โหโดนตรงเป๊ะเลย
<laughs> นี่อะไรควรพูดก็พูดอะไรไม่ควรพูดก็อย่าพูด
แล้วครับ
<laughs> นี่แสนฝ่า
แสนกว่าแล้วครับ
ราคาแสนฝ่าชอบเปล่าชอบเปล่า
อ๋ อชอบครับ
เดี๋ยว
ให้ จ๋า
จะไปไหนกัน
<laughs>
ทำอะไร
ไม่มีอะไรจ้าไม่
คุณพระให้อะไรเหรอคะ
ได้ให้อะไรไม่ได้ให้อะไร
คือ
นี่อะไรเหรอคะ
อ้าว
โอ้ยตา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 ยพอดีมันหลุดออกจากมือ สายนาฬิกานะมันจะพัง
โอ้ตายแล้วเลือดตั้งเป็นแสนๆมันหลุดแบบนี้ได้ยังไงไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดิฉันเก็บไว้ให้เอง
หลุดง่ายเนาะ
อุ้ยแล้วทีนี้มันจะเดินไหมเนี่ย
ค่ะรับรองว่าไม่หายค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ทีนี้เดินไม่ตรงแล้วมันจะต้องเดินเป็นวงกลมวงกลมวงกลมแน่ๆ
ไม่ต้องนอกเรื่อง ฉันถาม
เสียงมันสั่น
แยม
ครับ
พ่อของเด็กในท้องอีเนิร์ดคือใคร รู้ไหม
พ่อของเด็กในท้องของอีเนิน
ใคร
มันก็คือ ผัวของอีเนินแหละครับ
กูรู้แล้วว่าต้องเป็นผัวมันแน่แต่กูอยากจะรู้ว่ามันเป็นใคร
อ้าวก็ใช่ครับ อ๋อผัวมันของอีเนินก็เป็นใครไม่ได้นอกจากเป็นผู้ชายไงครับ
กูก็ต้องรู้แล้วคนที่ทำอีเนิร์ดได้ท้องได้ก็ต้องเป็นผู้ชายจะเป็นผู้หญิงได้ยังไง
ไม่ได้เหรอ
ไอ้แหยม
ฮะ
สรุปแล้วมึงรู้หรือไม่รู้เนี่ย
อ้าวแล้วทำไมปลาช่อนตัวเมียทำไมถึงมีไข่ได้ล่ะ
ก็เพราะมันมีตัวผู้ไง
อ๋อเหรอ
คุณหญิงเจ้า
คือสรุปแล้วผมไม่ทราบครับ
อ๋อไม่รู้
คุณหญิงเจ้าคะ
ครับ
ฮะ
นี่ว่าทุกคนไม่รู้ นางนั่นมันไม่บอก
ดี ไม่มีใครรู้กันเลยใช่ไหมบ้านหลังเนี้ย
นี่เจ้าค่ะ
ได้
พามันออกมาเลยพามันออกมาดูเลย
เป็นความคิดที่ดีมากนางช้อย
ไปแล้วนะ
ใช่แล้วในบ้านหลังเนี้ยมีผู้ชายอยู่สองคนในเมื่อมันไม่รับแล้วก็ พาท้องนางเนินออกมาหน้าตาเหมือนใครก็เลือกคนนั้นแหละ
เอ้ยเดี๋ยวกันครับคุณผู้หญิงครับผมเองครับคือผัวอีนั่นครับ
ไอ้ยา
สงสารมันนะ
มึงทำกูได้
ก็แค่เนี้ยบอก ตั้งแต่แรกก็ไม่มีปัญหาซะแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณหญิงนี่เมื่อขี้ข้ากับขี้ข้ามันได้กันเอง
นี่นายช้อย
น้ำลายเต็มหัวหมด
หุบปากซะบ้างนายว่าขี้ข้าพลอยอยู่เฉยๆซะบ้าง
แล้วคุณพี่เป็นไรคะ
ไม่เป็นอะไรจ้าแสบแก้วหู
เหรองั้นไม่เป็นไรค่ะ
จ้า
ดิฉันเอง ไม่ว่าอะไรแต่ ดิฉันไม่พึงพอใจในการกระทำของอีนางนั่นที่มันทำบ้านของดิฉันต้องหม่นหมองเพราะมัน ท้องคาบ้านแต่ไม่ยอมรับ ดิฉันจะขอไล่นางนั่นแล้วก็ครอบครัวมันออกจากบ้านดิฉันไป
ไม่ได้
คุณพี่
ไม่ได้ คุณหญิง คุณหญิงน่าจะมีเมตตาธรรมบ้าง
ทำไมล่ะคะ
นั่น ยังไงก็เป็นคนใช้ในบ้าน เรื่องแค่นี้ มันไม่เท่าไรหรอก แต่ถ้าหากคุณหญิงไม่พอใจ ไม่อยากเห็นหน้าเนิ่น คุณพระมีวิธี ให้เนิ่นไปอยู่กระท่อมท้ายสวนเพียงเท่านี้ก็ไม่เห็นหน้า แต่ถ้าคุณหญิงจะไล่ออกจากบ้านแล้วก็คุณพระไม่ยอม
งั้นก็ได้ ในเมื่อคุณพี่พูดแบบนี้ ดิฉันก็ยอมค่ะ แต่ช่วยอยู่ไกลๆหูไกลๆตาอย่ามาให้เห็นหน้าอีกนะ
โล่งอก
ขึ้นเรือนเจ้าค่ะไปแล้วนะเจ้าค่ะ
โอ้ยโอ้โห
ไอ้บ้า
คุณนายฉุนไม่เท่าไหร่อีนี่ฉุนยิ่งกว่าคุณนายอีก
นั่งดูตามาตาเรือ
แย้ม
ครับ
ขอบใจเองมาก พร้อมด้วยจำนำ ยังไงดูแลเนิ่นด้วย รับรองสัญญาที่ให้ คุณพระไม่ลืม ถ้ามีโอกาสเราคงได้เจอกัน
หมายความว่ายังไงวะ
คุณผู้ชายครับคุณพระครับ
พระพูดแปลกๆ
โอ้
ไม่ต้องมามองหน้า
พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจ
ทำกูได้ กูจะต้องตอมใจผอมแน่ๆเลย
เหมือนโลกสร้างฉันขึ้นมา
เป็นไรน้องยังไงแล้วก็เป็นพี่น้องกัน
ใหญ่สร้าง คู่ค้างมาแข่ง ฉันอยู่ ตำแหน่งนางรองถูกคนเขามอง คอมเมน เหมือนเขายืนน้ำพึ่ง ให้หนึ่งหยด กลายเป็น น้ำกรด แช่เย็น
เป็นไรน้องเอ้ย
ไปกระท่อมหลังบ้าน
มา หาทางแก้ไขกันใหม่
เดี๋ยวพี่จะพาไปนะ
โอ้ยน้องทั้งพี่ทั้งน้องเลยกู
จะร้องห่มร้องไห้ทำไมเนี่ย ดูดิอยู่ดีก็ร้องอะไร
มึงยังมีมาหน้ามาพูดอีกเหรอ
ว่าใครเนี่ย
มึงนี่แหละมานี่ดิ
ทำไม
มึงมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันมันอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันทำไมหนู
ทำไม มึงไม่ต้องหนู
ทำไมอ่ะ
มึงเป็นพญาเทครัวเหรอ มึงได้กูแล้วมึงจะมาเอาน้องกูอีกเหรอ
เดี๋ยว
กูอับอายขายขี้หน้าเขาขนาดไหน
มึงว่ากูเป็นพญาเทครัว มึงพูดมึงคิดมึงมีสภาพอย่างกูนี่ยังจะเทครัวอีกเหรอ
อ้าวแล้วมึงรับได้ยังไงว่ามึงเพิ่งเด็กในท้องอ่ะ
โธ่จะเป็นไม่ที่รับไปเพราะมันจำเป็นจริงๆ เอางี้เราแล้วเองร้องไห้เนี่ยมันยังไง
พี่จำนำ พี่แอมไม่ต้องทะเลาะกันหรอกนะจ๊ะ พี่จำนำสบายใจได้ พ่อของเด็กในท้องนะ ไม่ใช่พี่แหยมแน่นอน
เห็นไหมล่ะหนู
แล้วยังไงกันเนิ่นนี่เราเป็นพี่น้องกันนะ เอ็งคิดจะปิดแม้กระทั่งพี่เหรอ พ่อแม่เราก็ไม่มีเรามีกันสองคนเนี่ย บอกพี่มาเหอะทำไมอะ ทำไมบอกใครเขาไม่ได้ บอกพี่มานะ ไม่งั้นพี่ก็ขาใจอยู่อย่างเงี้ย
ใช่แล้วบอกมา
ฉันรักพี่ ได้ ฉันจะบอก แต่พี่ต้องสัญญานะ ว่าพี่จะไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง
เนินเองเป็นน้องพี่นะ เราคานตามกันมานะ เองอยากได้อะไรพี่ให้ได้อยู่แล้วพี่จะไม่บอกใครพี่สัญญาให้พี่สบายใจเท่านั้นเอง
พ่อของเด็กในท้อง ไม่ใช่ใครอื่นไกล คือคุณพระจ้ะพี่
ฮะ
พระเหรออุ้ย
ว้าย โอ้ย
ฟ้ามาผ่าอะไรตอนนี้เนี่ย
โอ้ตายแล้วฟ้าผ่า
โอ้ยเรื่อง ฟ้าผ่าหรือว่าฝนจะตกอย่าเพิ่งตกนะถ้าตกมาตอนนี้หนีไม่ทันเลยนะ
บ้า จะบ้าหรือไงแล้วหน้าหนาว
น้ำท่วมอ่ะ
หน้าหนาวฝนที่ตก
เอ้าเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไร โรคกระเพาะกินอีกแล้วน้องกู
ฉันปวดท้องอ่ะเหมือน
เป็นอะไร อุ้ยน้ำ
ฉันจะคลอด
อุ้ยน้ำอะไรเต็มเลยอ่ะ
โอ้โหน้ำเดินทางทำไงแล้วเนี่ย
พี่แหยม พี่แหยมไปบอกคุณพระเลยว่าย่าจะคลอดลูกแล้วไปตามคุณพระเลยเดิน
ไปตามคุณพระนะ
ทำไงได้นะทำยังไงดีอะตายแล้ว
คุณหญิงเป็นอะไรอ่ะ
กำลังจับผิดอยู่ไงคะ
จับผิดเรื่องอะไร
อ้าวก็เรื่องคุณพี่ไงคะดิฉันมั่นใจว่าคุณพี่อะ ต้องไปทำอีนางเนอร์ท้องใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะอีท่านก็ว่าอย่างนั้นนะเจ้าค่ะ
ก็บอก เนี่ยช้อย เบาๆบ้าง อย่าให้มันออกหน้าออกตานะ นายว่าขี้ข้าพลอยประจำ
แต่มันก็น่าสงสัย
คุณ จะสงสัยอะไรเล่า ก็คุณพระบอกแล้วว่าไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไร
แต่มันก็น่าสงสัยอย่างที่คุณหญิงนะว่านะเจ้าค่ะ
ใช่จริงด้วยชอง
ช้อย ช้อย <laughs> คุณหญิง เอาอาการของคุณหญิงเธอตอนนี้นะเป็นยังไงบ้าง
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว
นี่
โอ๊ยโอ๊ยคุณพี่คะ
เป็นอะไรจ๊ะเป็นอะไร
อยู่ๆมันก็แบบปวดท้องหน่วงๆยังไงก็ไม่รู้อะค่ะคุณพี่ โอ๊ย
แสดงว่า
เป็นอะไรเหรอคะคุณหญิง
มันเหมือนฉันจะออกลูกหรือเปล่าเนี่ย
ตายละ
โอ๊ย
ช้อย
คุณหญิงเจ็บท้องเหรอเจ้าคะ
แล้วจะทำยังไงเนี่ยหมอตำแยเตรียมหรือยัง
ปวดท้องแล้วโอ๊ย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 ทำยังไงดี
คุณพี่ชัยครับ
ใจเย็นๆเจ้าค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
คงจะคลอดลูกเหมือนกันครับเนี่ยจะคลอดลูกครับผม
โอ๊ย
เดี๋ยว
คุณพี่คะ
คุณหญิงเดี๋ยวช้อย
ปวดท้องจังเลยค่ะโอ๊ย
พาคุณหญิงเนี่ยเข้าไปพักผ่อนก่อน
โอ๊ย โอ๊ย
เดี๋ยวฉันจะไปตามหมอตำแยจะ ไปคอยดำเนินการก่อน ยังไงพาคุณหญิงเข้าไปพักก่อนเข้าไปพักก่อน
คุณหลวงจะไปไหนเจ้าคะ
จะไปตามหมอตำแย
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวมาจ้ะเดี๋ยวมาจ้ะเดี๋ยวมาคุณหญิงไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ้าวอีเผื่อนเอ้ยอีเผื่อนไปตามหมอตำแยแล้วคุณหญิงจะคลอดแล้ว
เป็นไงน้องทนไหวไหม ตายแล้ว โอ้ยแย่ไม่มาสักทีเลยทำไงดีอะ
โอ๊ย พี่กำนันช่วยฉันด้วย
พี่ไม่เคยเป็นหมอซะด้วยอะทำไงอะ
โอ๊ย ฉันเจ็บเลยขนาดนี้เนี่ย
เอ๊ะกูก็ท้องทำไมกูไม่คิดจะคลอดบ้างวะเนี่ย
โอ๊ย ลูก
โอ้ย เนินเนี่ยแย้มันจะมาสักที ลำบากนะ กลายเป็นหน้าเลย
วาสนา ข้านี้
ทนหน่อยนะน้อง
มีกรรมใคร มาทำให้เราเกิดนะ ชีวิตนี้ ลูกจ้า จงคลอดมา อย่าปราณีแม่นี้แทบวางวาย กลายเป็นเพียง
เนินแย้มันจะมาสักทีอ่ะ
ช่วยฉันด้วย
โอ๊ย
ช่วยฉันด้วย
เป็นยังไง เป็นลูก โอ๊ย โอ๊ยเนินโอ๊ยเป็นไงบ้างน้อง เป็นไงเบายัง ไปยัง ไหนวะลูกมึงอะ เนิน
โอ๊ย
ท้องมันยุบแล้วนี่หว่าเนินเป็นไง
พี่
ฉันรู้สึกโล่งๆแล้วอะ
โล่งแล้วเหรอ
ลูกฉันล่ะ
อยู่ไหนวะเนี่ย
ฉันคิดว่าลูกฉันออกแล้วนะโอ๊ย
ไหนวะเนี่ย
พี่ โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยโถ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 เดี๋ยว เลือดเต็มหมดมันโอ้ลูก
พี่ ลูกฉันเป็นยังไงบ้าง ลูกฉันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ลูกเป็นผู้ชายด้วย ลูกแม่ ลูกเป็นผู้ชาย
ทำไมไม่ร้องวะเขาบอกให้เด็กเด็กให้ตีตูด
จ้ะ
ร้องลูก ร้อง
พี่
เนิ่น
ลูกฉันร้องไหม
อุ้ย
พี่ตีอีกสิ
ตีให้ตายคงไม่ร้องกันลูกตีจนตูดแดงหมดแล้วลูกมึงยังไม่ร้องเลย
ทำไม
หรือลูกมึงจะเป็นใบ้อะ
ไม่ ลูกฉันต้องไม่เป็นใบ้ ไม่ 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 ไม่
คุณพระครับคุณพระมาทางนี้เลยครับ
เดี๋ยว
โธ่
มีอะไร
ก็หนึ่งตอนนี้ปวดท้องจะคลอดลูกเดี๋ยวผมเข้าไปดูข้างในก่อนครับ
ไปดูซิว่าเนินเป็นไงบ้าง
เฮ้ย
นอนไม่หายใจแล้วอ่ะนอนตายแล้วอ่ะ
คุณพระ
ยับ
ตายแล้วตายแล้ว
เนิน เนิน เนิน
โอ้ยเนิน อยู่ที่ เห็นอยู่นะ
หนีพี่ไปนะ
เนิน
พี่แย่
เหมือนสายฟ้าฟาด แทบขาดใจ
พี่แย่มาช้า
ก็ทางมันไกลเว้ย
อะไรหา
นอกจากมันจุฬาแล้วอะไรก็ฉุดไม่อยู่หรอก
ก็เชิญที่วัน วันที่วา เออ ไม่น่า ตาไกล
แล้วพี่จะอยู่ยังไง พี่แย่ ช่วยเนินด้วย
ช่วยไม่ทันแล้ว
นี่แหละนะ คำสาบาน มันช่างประกาศสิทธิ์ยิ่งนัก เดิน เจ้าจากพี่ไป เจ้าไปเพียงตัว แต่หัวใจเจ้าอยู่ที่ข้า แล้วไหนล่ะ
คุณพระ นี่ลูกของเนิน
ลูก ลูกพ่อ จำนำ แล้วนี่มันอะไรกัน เนิ่นคลอดลูกออกมา
จ้า
แล้วทำไมถึงเป็นเช่นนี้
ตอนแรกนอนก็แข็งแรงดีนะคุณพระ พอเด็กออกมาเด็กมันไม่ร้องอะ ไอ้เนิร์ดมันรู้ว่าเด็กเป็นใบ้ มันเลยช็อกตายไปเลยคุณพระ
นี่ลูกข้าเป็นใบ้
ใช่จ้า
เวรกรรม
นี่แหละ
เนิร์ด
คือผลลัพธ์ เนิ่นผิดคำสาบาน ที่ให้เอาไว้กับข้า ลูกเอ๋ย เจ้าเกิดมา เพื่อชดใช้บาปกรรม ถ้าหากว่าข้าคุณพระ จะนำลูกไปเลี้ยงบนเรือน ความวุ่นวายก็คงต้องเกิดขึ้น จำนำ
จ้า
มีเพียงเอง และเจ้าแหยม
ก็ เอาไงดีท่าน
ข้าขอฝากลูกด้วย
จ้า
เองช่วยเป็นแม่ เองช่วยเป็นพ่อ
นี่ฉันเป็นพ่อเป็นแม่
แล้วเองจงเก็บความลับเข้าไว้ อย่าบอกใครว่าเป็นลูกข้า ข้าจะรีบขึ้นเรือน เพื่อไปปฏิบัติคุณหญิง ถ้าหากเจ้าขาดเหลืออะไร ไปบอกข้า ข้าจะช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับคุณพ่อ
ข้าฝากลูกข้าด้วย
คุณพ่ออย่าลืมคำนี้นะ
เช่นเดียวกัน
คุณพ่อ
อย่าลืมนะคุณพระ